พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 สุขศึกษาและพลศึกษา
สมาชิกในครอบครัว ครอบครัวประกอบด้วยคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงาน ทางสายเลือด หรือความสัมพันธ์แบบชีวิตคู่ เราเกิดและเจริญเติบโตในครอบครัวที่มีพ่อแม่ ผู้ปกครองเป็นผู้เลี้ยงดู ซึ่งในสังคมปัจจุบัน ครอบครัวไทยมีหลายลักษณะ ได้แก่ ครอบครัวเดี่ยว คือ ครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อ แม่ และลูก พ่อกับแม่อยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยา ซึ่งพ่อกับแม่บางครอบครัวอาจเป็นชายกับหญิง ชายกับชาย หญิงกับหญิง ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว คือ ครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อหรือแม่เพียงคนเดียวอยู่กับลูก หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก ซึ่งพ่อหรือแม่หรือผู้ปกครองอาจมีความหลากหลายทางเพศ ครอบครัวขยาย คือ ครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก และญาติอยู่ร่วมกัน ครอบครัวข้ามรุ่น คือ ครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นหลานอยู่กับปู่ ย่า หรือตา ยาย เนื่องจากพ่อแม่ส่งไปให้ช่วยเลี้ยงดู นักเรียนครับ ผู้ปกครอง หมายถึง ผู้ให้การอุปการะ เลี้ยงดู อบรม สั่งสอน และพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน อาจเป็นพ่อแม่ ญาติ คนใดคนหนึ่ง หรือผู้อื่นที่มีสิทธิดูแลเรานะครับ